Oh, yeah. So you see right through me. Am I really here? If I told you something, would you even care? Would you even dare?
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวนี้นะคะคำว่าแฟชั่นนั้นไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่เรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเราสามารถนำสิ่งของต่างๆรอบตัวของเรานั้นมาประยุกต์ตกแต่งแต่งเติมให้สวยงาม แล้วก็ทำให้แฟชั่นนั้นมีเสน่ห์ขึ้นมาได้ ตามความชอบความรักและก็รสนิยมของแต่ละคนค่ะ และตอนนี้นะคะก็มีอีกกระแสหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของแฟชั่นที่กำลังได้รับความนิยมในวงกว้างค่ะวันนี้เราก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของการสักใจรักและการเลือกค่ะ สักครู่นะคะ
Wishing you'd say we could, but you just won't.
เรื่องของการสักนั้นนะคะ ในสมัยโบราณ การสักจะเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความเป็นกลุ่มเป็นพวกพ้อง ทำไมอย่างนั้นก็เป็นการลงอักขระเพื่อเสริมสร้างกำลังใจหรือว่าสร้างความเป็นสิริมงคล อันนี้ก็แล้วแต่วัฒนธรรมนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันนี้นะคะ คุณผู้ชมมีการยอมรับว่าการสักนั้นเป็นศิลปะที่สามารถเพิ่มความสวยงามให้กับผิวหนังบนร่างกายของเราได้ค่ะและก็มีผู้นิยมทำกันทั่วโลกเลยนะคะ ที่เขาเรียกกันว่า แทททู นั่นเองค่ะ จากความนิยมอันนี้นี่เองนะคะ คุณผู้ชมที่ทำให้มีร้านสักจำนวนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ และนี่เองที่เป็นภัยเงียบของคนที่รักการสัก เพราะอาจจะทำให้คุณนั้นเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องได้ค่ะ
When the river
สำหรับการเลือกสถานบริการในการสักนั้นนะคะนอกจากจะต้องดูเรื่องของฝีมือช่างลวดลายที่จะสักแล้ว ก็ต้องดูเรื่องของความสะอาดของสถานที่และเครื่องมือด้วย สถานที่ซึ่งไม่สะอาดก็คือแหล่งเพาะเชื้อโรคนานาชนิด ที่รอเวลาให้เข็มสักมาสัมผัสที่พื้นผิวที่สกปรก และนำเชื้อโรคเหล่านี้เข้าสู่ร่างกายของเรา การใช้ความร้อนเผาเข็มก็ไม่ใช่การฆ่าเชื้อโรคที่มีประสิทธิภาพและอาจทำให้ติดเชื้อโรคต่างๆ เช่น โรคบาดทะยัก ฝีหนอง หรือแม้แต่โรคเอดส์ได้ด้วยนะคะ ต้องไม่ลืมนะคะ ว่าโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือโรคเอดส์นั้น สามารถติดต่อได้จากทางเพศสัมพันธ์และทางเลือดด้วย ซึ่งการใช้เครื่องมือในการสักหรือเจาะหูที่ไม่ได้ทำความสะอาดหรือสะอาดไม่ดีพอ ก็ไม่แตกต่างจากการใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน ถ้าคนที่ใช้ก่อนเป็นโรคเอดส์ ผู้ที่มาใช้ต่อจากนั้นก็มีความเสี่ยงมากที่จะติดโรคเอดส์ค่ะ ควรคิดไตร่ตรองให้มั่นใจก่อนการสักนะคะ เพราะว่ากระแสแฟชั่นนั้นผ่านมาแล้วก็ผ่านไปค่ะ แต่ว่ารอยสักนั้นจะต้องอยู่กับเราไปอีกตลอดชีวิตเลยนะคะ แต่สำหรับท่านใดที่มั่นใจแล้วว่าต้องการจะสักจริงๆ ก่อนสักนั้นก็ควรจะหาร้านที่เราสามารถมั่นใจได้ว่าจะไม่ทำให้เรานั้นกลายเป็นผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อยากจะดูรายการของเราตอนอื่นๆนั้น ก็สามารถเข้ามาชมได้ค่ะที่แฟนเพจของเรา รายการของเรานั้นยังมีสาระความรู้ต่างๆอีกมากมายเลยนะคะ อย่าลืมเข้ามาชมกันเยอะๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Just slip into my skin when I'm lying inside you, sinking deep in your